ครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับอันนี้คือเป็นทรงตัด undercut ครับเนี่ย ทรงนี้แหละครับผมเพิ่งได้ปัตเตอร์เลียนจาก YouTube มาก็ลองตัดดู เข้าท่าดีนะครับเนี่ย วันนี้ตัดเป็นทรง under แต่งขอบ โดยใช้เบอร์ ครับ ใช้เบอร์หนึ่ง ดูนะครับ เขาแถมเบอร์มาให้ด้วยสวมเบอร์อย่างดีเลยครับเนี่ย ปึ๊บเนี่ย ดูนะครับเนี่ย พอใส่เบอร์ปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย
นั่นแม่ลูกน้องแกมาหาอีกแล้ว
สวยแล้วทีนี้เราก็ไถอย่างนี้ ใช้เบอร์หนึ่งไถ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยครับเนี่ย ตัวนี้ ราคาจริงก็199 บาท นะครับเนี่ย ผมก็เอามาลองตัดดู รู้สึกว่าจะดีมากสำหรับทรง undercut นี่ครับ พอได้แล้วเราก็ถอดฟันออก นี่ถอดฟันออกอย่างนี้ นะครับ ถอดฟันออกปุ๊บเลยนะครับนี่ มันเป็นตัวล็อกอย่างดี นี่ แล้วเราก็แต่ง อย่างนี้ แต่งเพื่อให้ได้ฉากมันอย่างนี้ เอาฉากขนาดไหนนี่เราก็แต่งอย่างนี้ ครับวันนี้ก็ทดลองใช้ดูหัวแรกครับเนี่ยผมทดลองใช้ดูชาร์จ8 ชั่วโมง ผมทดลองใช้ดูรู้สึกว่าจะดีประมาณ 80% นะครับเพราะว่าแบตนี่จะหมดไวเราชาร์จบ่อยๆ ครับ นี่ครับเหมาะสำหรับการแกะลายทำลายได้ทุกชนิดเลยนะครับ แต่คนนี้เขามาตัดเขาไม่ต้องการแกะลายก็เขาต้องการเปิด ในครับ ครับทีนี้มาดูฝั่งนี้อีก ดูนะครับ ฝั่งนี้ ผมก็วิธีแบ่งผมก็ใช้2ตัว ปึ๊บแบบนี้ ปึ๊บแบบนี้ แล้วก็กรีดผมให้เท่ากัน อย่างนี้ปึ๊บนี่เห็นไหมครับให้ได้มุมหน้าผาก มุมหน้าผากมาด้านหลังให้เท่ากัน แล้วก็สวมเบอร์หนึ่ง สวมเบอร์หนึ่ง สวมเบอร์หนึ่งอย่างนี้ครับเนี่ยใส่เบอร์หนึ่งปุ๊บ กดให้เข้าไปในล็อกของมันปุ๊บเนี่ย แล้วก็เปิดสวิตช์แล้วก็ไถเลย ไถปื๊ด ปื๊ดอย่างนี้นะครับเนี่ย รู้สึกว่าตอนใส่เบอร์นี้จะอืดๆหน่อยนะครับเนี่ย จะไม่ค่อยเดินเนี่ย ใส่เบอร์แล้วจะอืดหน่อยนึง ดูนะครับนี่คือข้อเสียของมันคือใส่เบอร์แล้วมันจะไม่ค่อยเดิน ผมก็ต้องใช้ตัวเดิม ตัวอย่างเช่น เบอร์หนึ่งเอารถถังใส่ดีกว่า ถ้าเอาตัวเล็กตัดนี่มันจะไถยากหน่อยมันช้า ถ้าเบอร์หนึ่งรถถังนี่ตัวนี้จะแน่นอนกว่า นั่นคือข้อเสียของแบตเตอเลี่ยนราคาถูกราคาย่อมเยา199 บาทก็มีข้อเสียเหมือนกัน เมื่อใส่เบอร์แล้วมันจะถูกรัดเข้าไปอีกหน่อยนึงมันแน่น เหมาะสำหรับเอาไว้ใช้แต่งและกัน ตัวนั้นนะครับนี่ ดูนะครับ คือเปิดบนตัดล่าง ด้านหลังเป็นรองทรงกลางสูงต่ำได้ตามสบายลากใส่ก็ได้ ตัวเล็กเนี่ยมันจะเหมาะอย่างนี้ครับเนี่ย ถอดฟันออก นี่ ตัวเล็กเนี่ยเหมาะที่จะแต่งอย่างนี้เท่านั้นเอง ถ้าเอาไปไถมันไถยากครับ มันเหมาะที่จะแต่งแบบนี้นี่ แล้วก็กันให้มันได้ฉากอย่างนี้ ดีคนละแบบ ตัวใหญ่มันใช้ได้เร็ว แต่งให้มันเท่ากันอย่างนี้ปึ๊บ แล้วก็โค้งอย่างนี้ ปึ๊บทำลายปึ๊บอย่างนี้เห็นไหมผมทำลายให้สวยด้วยเห็นไหมครับ ลายเกิดมาโดยธรรมชาติ ครับผมให้ดูแค่นี้ก่อนครับเสร็จแล้วจะสรุปจะเป็นอย่างนี้ครับเวลาตัด เมื่อกี้นี้ undercut เนี่ยหมายความว่าอย่างนี้นะครับคือเขาจะเอาส่วนบนนี้เอาส่วนล่างนี้ออกดูนะครับผมจะทำให้ดูนี่เขาเอาส่วนล่างออกหมดเลยดูนะครับ นี่ผมจะฉายให้ดูชัดๆเลย ส่วนล่างนี่ถูกตัดออกหมดเลยนี่ เห็นไหมครับ ข้างบนนี่เขาเอาไว้เราถึงเรียกว่า undercut แปลว่าตัดล่างไว้บนนะครับ นี่ด้านหลังเขาเอาเป็นรองทรงกลางๆดูให้ชัดเลยนะครับผมให้ดู ฝั่งซ้ายนี่ทั้งสองข้างทำเหมือนกัน ถูกตัดออกหมดเลยดูนะครับ นี่ ดูนะครับนี่ ปึ๊บข้างบนนี่เขาเอาไว้อย่างนี้แต่เราก็กะประมาณ คิ้วประมาณเหนือริมใบหู แล้วเราก็ดูตรงหน้าผากเนี่ยบางคนก็ เอาไว้ประมาณตาบางคนก็เอาไว้ประมาณคิ้วบางคนก็เอาไว้เหนือคิ้ว ครับ ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ